มาเกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวข้าวรถเกี่ยวครับพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์พี่น้อง เกี่ยวพี่น้องมื้อนี้ เกี่ยวข้าวอยู่อำนาจเจริญ
เออ ข้อยบอกมันเนี่ย ข้อยกินข้าวด้วย เฮ็ดงาน
โอ้โห เร็วละ เร็วไวเถอะวะ
คือบ่ถ่ายตอนกอข้าวหน้าเสี่ยว ขากล้องมาตั้งตอนนั้นเนาะ